ไปเจอกันได้ไง เมสซี่เซ็นเสื้อให้กับรถถังจิตรเมืองนนท์เรียกได้ว่ากลายเป็นที่สนใจของแฟนๆเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับทั้งคู่รู้จักกันได้ไงเมสซี่ก็เป็นยอดนักเตะของโลกลูกหนังส่วน The Iron Man หรือรถถังจิตรเมืองนนท์นักชกขวัญใจชาวไทยก็เป็นแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทแล้วเรื่องราวมันเป็นมายังไงทำไมเมสซี่ถึงได้เซ็นเสื้อแล้วส่งมาให้รถถังจิตรเมืองนนท์อ่ะมาดูกันครับเริ่มแรกนะครับเรื่องมันก็เริ่มจากการที่จู่ๆนะครับพี่รถถังก็โพสต์ขึ้นมาว่าผมไม่โคตรดีใจและมีความสุขที่สุดลิโอเนลเมสซี่และนั่นแหละครับจู่ๆโพสต์ถึงเมสซี่หลายๆคนก็งงสิครับว่ามันเรื่องอะไรกันแน่คอมเมนต์ก็ออกมาประมาณนี้เนาะผมรู้แต่ไม่รู้ล่ะใครรู้บอกหน่อยแฟนท้องเหรอครับรถถังจูเนียร์แน่นอนหรือแม้กระทั่งเมสซี่จะเลิกเตะบอลแล้วมาต่อยมวยแทนครับ <laughs> สรุปคืออะไรครับใครงงมั่งหรือแม้กระทั่งเมสซี่จะมาต่อยรายการวันเหรอครับ อย่าบอกนะเมสซี่ชวนกินซอยจุ ไม่ใช่แหละหรือไปจนถึงขั้นได้ข่าวว่าเมสซี่จะชวนรถถังให้เลิกต่อยมวยแล้วไปเตะบอลกับทีมเขา <laughs> ได้ข่าวมาจากไหนเนี่ย นั่นแหละครับคอมเมนต์จากแฟนๆของพี่รถถังก็งงกันสิครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยจู่ๆโพสต์ถึงเมสซี่อ่ะแต่ทุกคนก็งงไม่นานครับเรื่องราวทุกอย่างก็เฉลยเมื่อพี่รถถังเนี่ยได้โพสต์มาอีกโพสต์หนึ่งเป็นภาพเสื้อของอินเตอร์ไมอามี่พร้อมกับลายเซ็นของเมสซี่เนาะโอ้โหแบบสุดจัดอะแล้วพี่รถถังก็ได้ใส่แคปชั่นว่าฝันของผมสักวันผมจะไปยืนถ่ายรูปกับคุณเมสซี่ขอบคุณที่ดูผมต่อสู้แล้วเจอกันในวันข้างหน้าครับ โอ้โหสุดจัดครับได้เสื้อพร้อมลายเซ็นของเมสซี่ ผมแอบไปเห็นคอมเมนต์นะว่าแล้วเจอกันนี่หมายถึงต่อยกันใช่ไหมครับพี่ หมดกันความซึ้ง อ่ะต่อมานะครับกับประเด็นคำถามที่ว่าแล้วไปรู้จักกันได้ไงทำไมเมสซี่ถึงส่งเสื้อมาให้ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็มีการเปิดเผยออกมาว่าตัวแปรสำคัญก็คือบริการของเมสซี่นั่นเองนะครับพี่คนนี้แหละซึ่งหากเราไปดูโพสต์ของพี่รถถังใน ไอ จี นะครับจะเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษซึ่งก็แปลเป็นไทยประมาณนี้นะครับผมเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะได้สิ่งนี้จากเมสซี่ผมหวังว่าคุณจะชอบการต่อสู้ของผมแล้วสักวันเราคงได้เจอกันขอบคุณครับพี่ชายที่ช่วยเหลืออ่ะสำหรับพี่ชายที่พี่รถถังพูดถึงก็คือพี่คนนี้ครับยัตชินชูเอโกบริการของเมสซี่นั่นเองซึ่งเราก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับพี่คนนี้ไปแล้วเนาะเนี่ยคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนั้นก็จะรู้นะครับว่าพี่บริการของเมสซี่คนนี้เนี่ยดีกรีไม่ธรรมดานะครับเป็นถึงอดีตหน่วยซิลสหรัฐอเมริกาแล้วยังเคยต่อยมวย เอ็ม เอ็ม เอ ด้วยนะครับแล้วก็เคยเรียนมวยไทยด้วยแล้วฝั่งของพี่รถถังเนี่ยก็ไม่ได้ดังแค่เมืองไทยนะครับแต่ดังไกลไปถึงอเมริกาโน่นเลยนะครับแล้วบริการของเมสซี่ก็ชอบรถถังมากๆเนาะด้วยสไตล์การต่อยที่ดุดันนะครับบริการของเมสซี่ก็เป็นส่วนสำคัญเลยครับที่ไปกล่อมเมสซี่นะครับให้รู้ถึงความเก่งกาจของ The Iron Man ฉายาของพี่รถถังเขาเนาะด้วยเหตุนั้นเลยครับจึงทำให้เมสซี่รับรู้ถึงความเก่งกาจของพี่รถถังก็เลยจัดการเซ็นเสื้อแล้วก็ส่งมาให้เนาะแต่ผมไม่รู้นะครับว่าพี่ชูเอโก้เนี่ยไปกล่อมเมสซี่ยังไงหัวหน้าครับหัวจักรถถังบ่รถถังเนี่ยเพื่อนเนี่ยต่อยมวยเนี่ยดูดันแห้งนี่หัวหน้าดูครับ มักบ่ถ้ามักเนี่ยเอาเสื้อพร้อมลายเส้นมา แบบนี้หรือเปล่า หยอกๆนะครับ อาจเป็นเพราะฉายาหรือเปล่า The Iron Man เมสซี่ชอบฮีโร่มาเวลมากๆเนาะแต่ก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่าบริการของเมสซี่เนี่ยเป็นหนึ่งคนที่ตามติดเมสซี่แบบยันเงาอ่ะก็ไม่แปลกหรอกครับที่จะได้เสื้อมานะครับและอีกอย่างหนึ่งก็พี่รถถังก็ค่อนข้างโด่งดังในอเมริกามากๆด้วยนะครับแล้วก็สไตล์การชกของพี่แกเนี่ยดุดันมากๆนะครับผมดูคลิปผมก็ชอบนะโหโคตรแกร่งและผมว่าเมสซี่เห็นพี่รถถังแกต่อยก็คงชอบแหละและพี่รถถังก็บอกนะว่าความฝันสักวันหนึ่งอยากจะถ่ายรูปกับเมสซี่ให้ได้ซึ่งผมก็อยากให้มันเป็นจริงในสักวันหนึ่งเหมือนกันนะครับและอย่างหนึ่งก็คือผมอยากให้แบบสมมุติว่าพี่รถถังแกไปต่อยที่อเมริกาอย่างเงี้ยอยากให้เมสซี่มานั่งดูอ่ะผมว่ามันคงเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆอ่ะพาดหัวข่าวคงมีไปทั่วโลกเลยอ่ะเมสซี่มานั่งดูนักมวยไทยต่อยโอ้โหโคตรสุดนั่นแหละครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งอย่างที่ complete มากๆเนาะเพราะพี่รถถังแกก็ชอบเตะบอลเตะบอลเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วมาได้เสื้อพร้อมลายเซ็นจากยอดนักเตะของโลกลูกหนังแบบนี้ โคตรสุดนะครับแล้วทุกคนนะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน